วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ขึ้นลงแนวดิ่งที่มีชื่อเสียงที่สุดของยุคสงครามเย็น และเคยประจำการในกองทัพเรือสเปนและยังเคยเป็นส่วนหนึ่งของกองทัพเรือไทยในอดีต นั่นก็คือ AV แปด S Matador หรือที่รู้จักกันในชื่อ Harrier เวอร์ชันส่งออก AV แปด S Matador เป็นเครื่องบินที่พัฒนามาจากโครงการของอังกฤษที่ชื่อว่า Hawker Siddeley Harrier ซึ่งเป็นเครื่องบินขับไล่ขึ้นลงทางดิ่งลำแรกของโลกที่ถูกนำมาใช้งานในเชิงรบจริง และเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่แปลกที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพราะมันสามารถบินขึ้นและลงได้โดยไม่ต้องใช้รันเวย์ยาวเหมือนเครื่องบินทั่วไป AV แปด S Matador ได้รับการพัฒนาสำหรับกองทัพเรือสเปน โดยใช้พื้นฐานจาก Harrier รุ่นแรกของอังกฤษแต่ปรับเปลี่ยนให้สามารถใช้งานได้ในสภาพแวดล้อมทางทะเล ซึ่งรวมถึงการขึ้นลงจากเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์และเรือบรรทุกเครื่องบินขนาดเล็ก จุดเด่นที่สุดของเครื่องบินรุ่นนี้คือการบินขึ้นและลงในแนวดิ่ง หรือที่เรียกว่า VTOL Vertical Take Off and Landing ซึ่งใช้พลังจากเครื่องยนต์เปกาซัสที่มาพร้อมท่อไอพ่นสี่ท่อรอบลำตัวสามารถปรับทิศทางแรงขับได้ทำให้เครื่องสามารถยกตัวขึ้นจากพื้นได้โดยไม่ต้องวิ่งบนรันเวย์ AV แปด S Matador มีโครงสร้างที่แข็งแรงน้ำหนักเบาและสามารถพกพาอาวุธได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นจรวดอากาศสู่อากาศ ลูกระเบิดธรรมดา หรือแม้แต่ปืนกล สามสิบ มิลลิเมตร นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบเรดาร์นำร่อง ระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ในยุคนั้น ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินที่มีความคล่องตัวสูงและเหมาะกับภารกิจหลากหลายประเภท ทั้งโจมตีภาคพื้นสนับสนุนทางอากาศและป้องกันภัยทางอากาศใกล้ตัว หนึ่งในเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับ AV แปด S Matador คือการที่กองทัพเรือไทยได้เคยมีความสนใจจะจัดหาเครื่องบินรุ่นนี้มาใช้งาน โดยเฉพาะหลังจากที่เรือบรรทุกอากาศยานลำแรกของไทยคือ เรือหลวงจักรีนฤเบศรถูกสร้างเสร็จในปลายทศวรรษ เก้าสิบ ซึ่งมีการออกแบบดาดฟ้าเรือรองรับเครื่องบินขึ้นลงแนวดิ่งได้ มีรายงานว่ากองทัพเรือไทยได้พยายามจัดหา AV แปด S Matador ที่ปลดประจำการจากสเปนมาปรับปรุงใหม่เพื่อใช้งานบนเรือหลวงจักรีนฤเบศรอย่างไรก็ตามสุดท้ายแล้วโครงการนี้ไม่ได้เดินหน้าต่อ เพราะตัวเครื่องมีอายุการใช้งานมากแล้ว และค่าบำรุงรักษาแพงเกินไป กลับมาที่ตัว AV แปด S เองเครื่องบินรุ่นนี้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือประมาณแมท ศูนย์จุดเก้า ซึ่งแม้จะไม่ใช่ความเร็วเหนือเสียง แต่ก็ถือว่าเร็วเพียงพอสำหรับภารกิจทางยุทธวิธี นอกจากนี้ยังมีรัศมีปฏิบัติการประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร และสามารถเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศได้ ทำให้ขยายขอบเขตการปฏิบัติการได้มากขึ้น ในช่วงที่ประจำการในกองทัพเรือสเปน AV แปด S Matador ได้มีบทบาทสำคัญในการคุมเชิงทางทะเล โดยเฉพาะในภูมิภาคเมดิเตอร์เรเนียน การที่สามารถขึ้นลงจากเรือได้ทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้ฐานบินบนแผ่นดินใหญ่ ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบที่สำคัญในช่วงสงครามเย็น อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือเครื่องบินรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็น เอ วี แปด บี Harrier ไอ ไอ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ที่ร่วมมือกันพัฒนาโดยอังกฤษและสหรัฐอเมริกา และกลายเป็นกระดูกสันหลังของนาวิกโยธินสหรัฐอเมริกา ไปจนถึงช่วงต้นปี สองพัน เมื่อพูดถึงการใช้งานจริง เอ วี แปด เอส Matador อาจไม่ได้ถูกใช้ในสงครามขนาดใหญ่ แต่ก็ได้รับการฝึกฝนและจำลองสถานการณ์ทางยุทธวิธีบ่อยครั้ง รวมถึงการแสดงแสนยานุภาพในการฝึกซ้อมระหว่างประเทศ ในแง่ของดีไซน์ เอ วี แปด เอส Matador เป็นเครื่องบินที่มีลักษณะเฉพาะมากที่สุดลำหนึ่งในโลก ด้วยช่องไอพ่นทั้งสี่ที่อยู่ด้านข้างลำตัว ระบบคันบังคับที่ช่วยให้นักบินควบคุมการบินแนวดิ่งได้ และการออกแบบที่ค่อนข้าง กระทัดรัดสำหรับการใช้งานบนเรือทำให้มันโดดเด่นมากเวลาเทียบกับเครื่องบินขับไล่ทั่วไป ในปัจจุบันเครื่องบิน เอ วี แปด เอส Matador ได้ปลดประจำการจากกองทัพเรือสเปนไปแล้วเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด และถูกแทนที่ด้วยเครื่องบินรุ่นใหม่ที่มีสมรรถนะสูงกว่า แต่ชื่อของมันก็ยังถูกพูดถึงในแวดวงการทหารและการบินอยู่เสมอ ในฐานะต้นแบบแห่งเทคโนโลยีการบินขึ้นลงทางดิ่งที่เปลี่ยนวิธีคิดเรื่องสนามบินและการส่งกำลังทางอากาศไปโดยสิ้นเชิง นอกจากนี้เครื่องบินรุ่นนี้ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับการพัฒนาเครื่องบิน VTOL รุ่นใหม่ๆในอนาคตทั้งในเชิงทหารและพลเรือน เช่นโครงการเครื่องบินไฟฟ้าขึ้นลงแนวดิ่ง หรือ eVTOL ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในยุคปัจจุบัน สรุปแล้ว เอ วี แปด เอส Matador คือเครื่องบินที่แม้จะดูไม่ใหญ่โตหรือเร็วเหนือเสียงแบบเครื่องบินขับไล่รุ่นอื่นๆ แต่กลับเต็มเปี่ยมไปด้วยนวัตกรรม ความสามารถเฉพาะตัวและประวัติศาสตร์ที่น่าจดจำมันคือหนึ่งในตัวแทนของความคิดนอกกรอบในยุคสงครามเย็น และยังคงถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในความสำเร็จของวิศวกรรมการบินที่เปลี่ยนแนวทางสงครามทางอากาศไปตลอดกาล